เมื่อสุขภาพไม่ควรเป็นเรื่องไกลตัว วันนี้มหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมมือกับบริษัทวัฒนาเฮลท์ในเครือโรงพยาบาลวัฒนา และพันธมิตร Health Tech InnoLab เปิดศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ต้นแบบแห่งแรกของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ศูนย์แห่งนี้ไม่ใช่แค่จุดตรวจสุขภาพ แต่คือจุดเปลี่ยนของระบบบริการสุขภาพระดับชุมชน ตรวจได้ทั้งเบาหวาน ความดัน มะเร็ง ฮอร์โมน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พร้อมเชื่อมโยงระบบดิจิทัล เพื่อการดูแลที่แม่นยำ ปลอดภัย และเข้าถึงง่าย ที่นี่จะเป็นมากกว่าศูนย์บริการ แต่คือศูนย์กลางของนวัตกรรม การเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตสุขภาพที่ 8 ติดตามเบื้องหลังโมเดลสุขภาพเพื่อชุมชน นครพนมโมเดล ได้ที่นี่ เพื่อให้ทุกพื้นที่มีสิทธิ์เข้าถึงสุขภาพที่ดีอย่างเท่าเทียมกัน
ครับก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความขาดแคลนด้านวิชาภาพแบบถ้าผมพูดตรงไปตรงมาคือแบบขั้นรุนแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการขาดแคลนแพทย์เนี่ยปกติแพทย์1คนจะดูแลประชากรประมาณ 1,000 คนนะครับในเขตจังหวัดนครพนมเนี่ยแพทย์1คนดูแลประชากรประมาณ 4,000 ครับ 4,000 คนนะครับมากกว่าแพทย์ปกติโดยไป 4 เท่าของบึงกาฬเนี่ยจะมีการดูแลแพทย์1คนต่อประชากร 6,000 คนนะครับซึ่งมากกว่าค่ามาตรฐานโดยทั่วไปประมาณ 6 เท่าเพราะฉะนั้นทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาทางด้านแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขนะครับเภสัชต่างๆเหล่านี้ล้วนที่จะประสบปัญหาการขาดแคลนอย่างรุนแรงนะครับในเขตพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพของพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจึงประสบปัญหาเรื่องของการที่จะทำให้การดูแลสุขภาพที่ดีผลที่ตามมาคือทำให้สุขภาพของภาคอีสานตอนบนถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาคือในประเทศไทยครับพื้นที่ที่มีเขาเรียกว่าอายุของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ต่ำที่สุดอายุสั้นที่สุดก็คงจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานตรงนี้ครับเนื่องจากเรื่องของการดูแลสุขภาพที่อาจจะขาดแคลนในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ดีของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย รวมทั้งนะครับในจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดพื้นที่ชายแดน การดูแลบริการสุขภาพของเราก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับจากอีกฝั่ง2ประเทศคือฝั่งของสปป.ลาวและฝั่งของเวียดนามซึ่งพื้นที่จากนครพนมไปเวียดนามประมาณ140กิโลนะครับแต่บริษัทสุขภาพของเราก็จะเข้มแข็งกว่าเนี่ยก็จะมาใช้บริการ โรงพยาบาลของจังหวัดนครพนมด้วยยกตัวอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีผู้ที่มาใช้บริการเนี่ย ด้านวิชาสุขภาพของพื้นที่จังหวัดนครพนมหรือวันนครพนมประมาณ 30,000 คนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้การขาดแคลนในพื้นที่ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับหมายความว่าขาดแคลนเฉพาะคนไทยแล้วเนี่ยก็มีชาว พี่น้อง ชาวสปป.ลาวและเวียดนามมาใช้บริการทำให้เราขาดแคลนเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพในฐานะมิตรประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่าภายใต้ความขาดแคลนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่มหาวิทยาลัยนครพนมซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นเขาเรียกมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนและสังคมนะครับ ก็จะมีโอกาสในการที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพครับโรงพยาบาลวัฒนาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีประสบการณ์นะครับในการดูแลผู้ป่วย เพราะฉะนั้นเราจะจับมือกับโรงพยาบาลที่คิดว่ามีวัตถุประสงค์ตรงกัน อย่างที่บอกว่ามีหลายโรงพยาบาลที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพ แต่สิ่งหนึ่งที่เข้าใจตรงกันคือ 1. คุณภาพของการดูแลต้องดี 2. ต้องคำนึงสุขภาพของภาคอีสานตอนบนเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เน้นเรื่องธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์อันนี้ระหว่างมหาวิทยาลัยนครพนมกับวัฒนาและอินโนแลบตรงกัน ตรงที่ว่าวัตถุประสงค์คือดูแลสุขภาพ 2 ต้องไม่แพง คือหมายความว่าต้องทำให้พี่น้องประชาชนภาคอีสานตอนบนเนี่ยสามารถใช้บริการได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องของค่าในการที่จะตรวจสุขภาพต่างๆ เหล่านี้ครับ
คือโรงพยาบาลวัฒนาเราอยู่ในวงการสุขภาพมา 40 ปี ก็เห็นความสำคัญมากๆว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ในประเทศไทยของเราอ่ะยังขาดแคลนนะคะในทุกๆสาขาเลย แล้วก็เป็นกลุ่มที่ควรได้รับการสนับสนุน แล้วก็เราเมื่อไหร่ที่มีโอกาสเรา ก็รู้เลยว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆโรงพยาบาลเราได้ใช้ประโยชน์จากที่บุคลากรเขาจบมาแล้วเขาเป็นวิชาชีพแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาให้บริการทางสุขภาพร่วมกันอย่างเป็นสหสาขาในโรงพยาบาล แต่จุดเริ่มต้นน่ะถ้าเราสามารถไปช่วยที่จุดเริ่มต้นให้ น้องๆที่เขายังเป็นนักศึกษาอยู่ หรือมหาวิทยาลัยที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนก็ได้ที่โรงพยาบาลสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ เช่นในลักษณะการร่วมมือครั้งนี้กับมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นการที่เราไปช่วยเปิดศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ เพื่อให้นักศึกษาเทคนิคการแพทย์เนี่ยได้ใช้เป็นที่ฝึกงานนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็คิดว่า เป็นพันธกิจหนึ่งของโรงพยาบาล การที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยเรา บางครั้งเราก็เรียกว่าเชิงรับ หมายความว่า คนไข้ป่วยแล้วเขาก็มาโรงพยาบาลอันนี้ง่ายๆทุกคนทราบ แต่ว่าการที่จะเชิงรุกหมายความเขาต้องรู้ก่อนว่าเขายังตั้งแต่เขายังไม่ป่วยอ่ะเขาจะรู้ได้อย่างไรนะคะเขาก็ต้องมาตรวจสุขภาพคราวนี้ เชิงรุกที่เป็น นวัตกรรมล่าสุดของทางโรงพยาบาลที่ทำเนี่ยก็คือเราไปออกหน่วยเลย คือแทนที่จะตั้งรับรอให้คนเดินเข้ามาในโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจสุขภาพ เราก็เริ่มออกไปสร้างความตระหนักในชุมชนสังคมนะคะ แล้วก็จริงๆ ภาครัฐเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะโรงพยาบาลเราเนี่ยถึงแม้เป็นเอกชนเราก็ ทำตามนโยบายนะคะในการที่จะสร้างเสริมสุขภาพของคนไทยในชุมชนนะคะเราก็ออกหน่วยเลยค่ะไปถึงไปเจาะเลือดไปตรวจเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็ไปค้นหาโรคก่อนที่เขาจะ เกิดเป็นแสดงอาการนะคะ อย่างวันนี้ที่เรา MOU กันเนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคการแพทย์นะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งสาขาที่สำคัญมาก เป็นคนที่วิเคราะห์ สิ่งส่งตรวจเพื่อให้หมอเนี่ยสามารถทำงานต่อได้พูดอย่างนั้นนะคะเป็นแผนที่ให้หมอรู้ว่าคนไข้เป็นโรคอะไรเริ่มต้นมาจากการวิเคราะห์นะคะซึ่งก็นี่คือเทคนิคการแพทย์แต่ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะว่าเราจะเพิ่มความร่วมมือในสาขาอื่นๆนะคะทางการแพทย์เช่นพยาบาลหรือแม้กระทั่งแพทย์เองนะคะเราก็สามารถ ร่วมกันพัฒนาบุคลากรได้ในหลายๆมิติค่ะมิติที่โรงพยาบาลช่วยได้ก็เป็นสถานที่ฝึกงานนะคะเป็นแพทย์หลายๆท่านของโรงพยาบาลที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่หายากเราก็สามารถไปเป็นอาจารย์พิเศษให้กับมหาวิทยาลัยได้ค่ะน่าหนักใจก็คือความตระหนักค่ะคือความตระหนัก เขาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังเป็นคนไข้ที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลถูกไหมคะนั้นถ้าเกิดว่าเราตระหนักเราดูแลสุขภาพหมายความเราตรวจสุขภาพ เราแข็งแรงอยู่นี่แหละค่ะเราก็ตรวจสุขภาพซะประจำปีเราก็จะเกิดความตระหนักว่าเราต้องดูแลสุขภาพเราในด้านไหนบ้างตรงไหนที่เรายังทำได้ไม่ดีนะคะในด้านสุขภาพเราก็จะได้ป้องกันไม่ให้มันไปเกิดเป็นโรคร้ายแรงต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ขาดมากนะคะในสังคมก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยยังไม่ทำอะไรหรอกนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าทำก่อนเนี่ยมันทำน้อยกว่าเยอะค่ะ
InnoLab เนี่ยต้องบอกว่าความตั้งใจเนี่ยก็คือการ ให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเรามองเห็นว่าทางโรงพยาบาลต้องบอกว่าเริ่มต้นจากวิสัยทัศน์ของทางมหาลัยที่มีโครงการนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วทาง InnoLab เนี่ยก็มองเห็นว่าวัฒนาเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ในการให้บริการทางการแพทย์ อย่างยาวนานนะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้าไป ร่วมมือกับทางวัฒนาในส่วนนี้ด้วยครับต้องยอมรับนะวันนี้นะครับประชาชนในหลายพื้นที่ยังไม่มีโอกาสในการเข้าถึงบริการสุขภาพ ที่เท่าเทียมนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่เรามองเห็นโอกาสตรงนี้คือการที่ทางเครือโรงพยาบาลวัฒนามาร่วมมือกับทางมหาลัยนครพนมแล้วก็มีส่วนของทาง InnoLab เนี่ยเป็นตัวประสานงานนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ network เนี่ยก็จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงมากขึ้นนะครับก็สุดท้ายคือประชาชนก็สุขภาพที่ดีขึ้นด้วยครับ สิ่งที่ทาง InnoLab เนี่ยจะเข้ามาพัฒนามีอยู่2ส่วนหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อสุขภาพดิจิทัลแล้วก็การดูแลสุขภาพส่วนบุคคลซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้ยังเป็นความท้าทายของระบบสุขภาพในประเทศไทยนะครับตรงสองส่วนนี้ทาง InnoLab จะเข้ามาช่วยในการพัฒนางานระบบให้ดียิ่งขึ้นครับเรื่องของการบันทึกข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพเนี่ยไปเครือข่ายผู้ให้บริการทางการแพทย์อื่นๆในอนาคตในวันที่เราจะขยายขอบเขตการให้บริการนะครับแต่วันนี้ที่เราทำก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นการวางโครงสร้างหลักไว้ก่อนนะครับถ้าวันหนึ่งที่เราจะขยายเนี่ยก็พร้อมที่จะขยายต่อได้เลยครับคือสิ่งที่ทาง InnoLab มีนี่ก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพนะครับแต่สิ่งที่ InnoLab ขาดก็คือเรื่องขององค์ความรู้ทางวิชาการที่ทางมหาลัยนครพนมมีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือประสบการณ์ในการให้บริการทางการแพทย์ที่ทางเครือวัฒนามีมากกว่า 40 ปีนะครับการ synergy 3 ส่วนตรงนี้เข้ามาด้วยกันเนี่ยจะทำให้การบริการทางการแพทย์เนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็จะเป็นการปิด gap ทั้งหมดครับ